ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คือช่วงที่เกิดวิกฤตพลังงาน ทำให้ในยุคนั้น ค่ายรถต่างๆ ก็เริ่มหันมาพัฒนารถขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น หนึ่งในรถที่สร้างผลงานอันโดดเด่น และดูแปลกตาในยุคนั้นก็คือ Ford Cockpit มันไม่ใช่รถที่ดูหรูหราหรือทำความเร็วได้ดี แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์วิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นในขณะนั้น Ford Cockpit เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Geneva Motor Show ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง พร้อมกับรถแนวคิดอื่น ๆ ซึ่งมันก็ได้รับความสนใจในจากแวดวงนักออกแบบ และผู้ผลิตยานยนต์ ชื่อของ Cockpit ได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบมาจากห้องนักบินเครื่องบินรบ เป็นรถ สาม ล้อที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นด้วยรูปทรงแอโรไดนามิก ลำตัวแคบ มีหลังคาแบบ canopy ที่เปิดขึ้นด้านบน เสมือนนักบินจะเข้าสู่ห้องขับ นี่ไม่ใช่รถทั่วไปที่เราคุ้นเคย แต่เป็นแนวคิดที่สร้างขึ้นใหม่ เพื่อหนีออกจากกรอบเดิมๆของยานยนต์ แม้จะดูเป็นรถขนาดเล็ก แต่ก็สามารถนั่งได้สองคนอย่างสบายๆ ไม่อึดอัดอย่างที่คิด เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างยิ่ง